หลังใช้เวลาค้นหาเกือบ หกสิบ ชั่วโมงครับเที่ยงวันนี้ครับก็พบตัวน้องจีน่าแล้วนะครับบริเวณกระท่อมห่างจากหมู่บ้านประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรก่อนที่ตัวน้องนั้นจะถูกนำตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดเนื่องจากมีสภาพอ่อนเพลียและก็อิดโรยครับ ภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่งหรือว่าน้องจีน่าวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนบริเวณกระท่อมห่างจากหมู่บ้านห้วยฝักดาบตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเมื่อประมาณช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาครับ หลังนายจะบูสือจะรอญาติของน้องจีน่าและเพื่อนรวมสามคนก็ร่วมกันเดินทางค้นหาแล้วก็ไปพบน้องจีน่ากำลังเล่นขวดน้ำอยู่ตามลำพังในบริเวณดังกล่าวครับก็สร้างความดีใจให้แก่ครอบครัวทีมค้นหาจากหน่วยงานต่างๆและชาวบ้านในพื้นที่
ไม่ครับผมอยู่นู่นครับมันน่าเป็นน้อย
นายจาบูสือเล่าว่าได้รับการบอกเล่าจากหมอดูครับว่าให้มาค้นหาน้องจีน่าในจุดที่พบตัวขณะที่พบก็ไม่เจอใครอยู่ด้วยและเชื่อว่าจะมีคนพามาไว้ที่กระท่อมหลังนี้ครับ
ใครให้เรามาหาที่นี่
หมอหมอดูหมอดูมาครับเหรอครับ
อ๋อหมอดูบอกให้มาทาง
หมอดูมา
บอกว่า
ที่นี้
หมอดูว่าไง
ให้ให้มาหาฝันนี้แล้วก็ลงมาเนี่ยครับ เขาจะเจอเขาจะทำให้เจอเนี่ยครับ
หมอดูคนเดียวที่บอกว่ามีผู้ชายเอาน้องจีน่าไปใช่ไหม
ครับ
คนเดียวกัน อันนี้เราเป็นญาติฝั่งแม่เขา
ครับ
อ๋อหมอ
คิดคิดว่าน้องมาที่นี่ได้ไงครับสันนิษฐานจากที่เราพบอยู่ที่นี่มา
น่าจะมีคนเอาเนี่ยเนี่ยครับ
น่าจะมีคนพามา
ครับ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวน้องจีน่าที่อยู่ในสภาพอ่อนเพลียอิดโรยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่แตงและถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์ครับเจ้าหน้าที่ได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดพร้อมกับตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นเพื่อนของบิดาของน้องจีน่าเข้าไปชี้จุดที่ให้การอ้างว่านำตัวไปทิ้งไว้บนเขาโดยไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะครับ พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็เปิดเผยว่าขณะนี้เด็กปลอดภัยแล้วครับแต่ว่าร่างกายอยู่ในสภาพที่อ่อนเพลียมากจึงต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดและให้แพทย์ดูแลครับ ส่วนคดีนะครับตำรวจก็กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก่อนที่จะดำเนินคดีต่อผู้ต้องสงสัยที่ยอมรับว่าเป็นผู้นำตัวเด็กไปครับ โดยจุดที่พบเด็กก็เป็นคนละจุดกับที่ผู้ต้องสงสัยได้ให้การไว้ก่อนหน้านี้ครับแต่ก็มีเส้นทางที่เชื่อมโยงเดินไปถึงกันได้แต่เด็กไม่สามารถเดินไปเองได้อย่างแน่นอน และต้องขอเวลาครับให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนที่จะมีการดำเนินคดีต่อผู้ที่ก่อเหตุหรือเกี่ยวข้องส่วนผู้ที่พบเด็กเป็นคนแรกก็ต้องเรียกตัวมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งเหมือนกันนะครับ
ไม่ครับผมอยู่นู่นครับมันน่าเป็นน้อย